สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะมา spoil ตู้นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยก่อนเลยนะครับอย่างแรกผมอยากให้ดูถึงกิจกรรมก่อนซึ่งเนื่องจากตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอีเวนต์เนี่ยมันน่าจะมาเป็นอีเวนต์อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นการชิงสมบัตินั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของยามาโตะกับนิกะด้วยแล้วก็จะได้ในส่วนของ อ่าเลือดแต่ทีเนี้ยคุณลองมาดูนะอีเวนต์รอบนี้ดันเป็นแบบต่อสู้ สอง วี สอง ซะงั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์เนี่ยจะได้เป็นในส่วนของออกตัวเป็น getter จะได้ในส่วนของเกาะเอาก็ตรงๆอะนะดีโคตรๆอันเนี้ยดีมากๆอะเป็นไม่ได้คือเก็บเลยอันเนี้ยสำคัญกว่าเลือดอีกนะครับเป็นไม่ได้เก็บให้เยอะนะอ่ะโอเคอันนี้คืออีเวนต์นะมันไม่มาตามปกแต่สำหรับอีเวนต์เนี้ยก็น่าจะมาในสัปดาห์หน้าแทนโอเคป่ะสัปดาห์นี้ไม่มาใช่ครับแต่ว่าอยากให้ดูถึงระยะเวลาก่อนครับ มันอยู่แค่สี่วันเท่านั้นเองนะครับแป๊บเดียวเองนะน่าจะแค่วันอาทิตย์เองมั้งคือ โอ้โหผมบอกเลยอีเวนต์นี้นี่คือคนที่แม่งจะเล่นกันนะ <laughs> เออคือยิ่งถ้าใครมีเรือแล้วเปิดโบนัสด้วยนะจะยิ่งได้เปรียบแบบสุดๆเลยนั่นเองส่วนสำหรับตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะอันนี้เดี๋ยวทางคลิปแยกเพราะว่าอันนี้เป็นคลิป spoil ตู้โอเคสำหรับตู้อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฮาคุบะนะฮะแล้วก็เป็นเทลโบนั่นเองอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตู้แบบเสียเงินนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นแต่ว่าน่าจะสุ่มได้อยู่สามรอบอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับตู้นี้นะดังนั้นขอข้ามเลยแล้วกันเนาะอันนี้เป็นตู้แบบเติมเงินครับ อันดับต่อมาครับเป็นตู้คล้ายๆเศษ ที่มีอย่างตอนนี้อ่าก่อนหน้านี้เป็นสีเขียวสีแดงใช่ไหมแล้วก็สีน้ำเงินคือสีน้ำเงินเนี่ยมันต้องมาอยู่แล้วผมว่าเขียวกับแดงมาอยู่แล้วแต่คำตอบเดิมนะครับว่าอย่าไปแตะต้องมันนะครับปล่อยมันไว้แบบนั้นครับอย่าไปเปิดเด็ดขาดนะเพราะ อี เอ็กซ์ เราจะเอาไว้สุ่มเอ้ยเออเพชรเปิดแค่ตัว อี เอ็กซ์ เท่านั้นตู้อื่นอย่าสุ่มนะอันนี้เคลียร์เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตู้สุดท้ายครับอันนี้เป็นตู้แบบใช้เพชรมันจะเหมือนกับการใช้เงินเติมแบบเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ย ถ้าหากใครอยากจะสุ่มนะครับวงเล็บก่อนใครอยากจะสุ่มเนี่ยผมให้คำแนะนำแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ถ้าอยากจะสุ่มจริงๆนะเพื่อเอาเศษเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรไม่น่าเกลียดโอเคปะไม่น่าเกลียดอะแต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงตู้นั้นเรามาคุยถึงตู้กาชาก่อนผมอยากให้เข้าใจจุดนี้ก่อนนิดหน่อยนะครับว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีนิกะย้ำดีๆใครยังไม่มีนิกะอย่างอย่างผมเนี่ยไอ้นิกะเนี่ยผมยังไม่มีถูกไหมแล้วผมจะเปิดในวันที่ยี่สิบสี่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูก่อนว่าตู้นี้อยู่กี่วันผมสมมุติว่าสมมุติก่อนนะว่าไอ้ตู้ที่ผมเอาตู้สปอยตู้เนี้ยมันอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสี่หมายความว่าผมก็จะเปิดตู้นี้ไปด้วยโอเคป่ะผมอาจจะเปิดแบบสองร้อย สี่ร้อยไปเลยอ่ะสองรอบเต็มๆไปเลยอะครับงงไหมงงไหมเพราะอะไรเพราะว่าเราเปิดตรงนั้นอ่ะสี่ร้อยอ่ะเราจะได้ในเศษบัตรดำตรงนี้ไปด้วย และถ้ามันขาดเหลือเท่าไหร่เราค่อยมาเปิดตู้นี้กะอีกทีหนึ่งเพราะโดยเฉลี่ยที่ผมคำนวณอยู่ตอนนี้มันไม่เกินอยู่สัก หนึ่งพันห้าร้อย เพชรที่ผมจะต้องใช้อ่ะนะหรือเรียกง่ายๆครับว่าประมาณ สามร้อยทับสี่ร้อย อ่ะเออผมก็จะคำนวณอยู่ที่ประมาณนั้นนะเออถ้ามันถึงปุ๊บผมก็สุ่มเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมรอสุ่มวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เพราะว่าจะได้ในส่วนของบัตรฟรีไปด้วยมันจะได้แบบหลายๆต่อดังนั้นถ้าหากใครอยากจะเปิดเนี่ยผมจะไม่จำกัดไม่บังคับแต่ทีเนี้ยคุณต้องคำนวณเอาเองว่าถ้าหากคุณเปิดตู้เนี้ยมันเหมือนกับเป็นการได้หลายเด้งอะครับเด้งแรกก็คือนิกะอาได้แน่นอนเพราะว่าการันตีใช่ไหมเด้งที่สองก็คือในส่วนของตู้เนี้ยคุณก็จะได้เศษฟรีไปละสุ่มสุ่มสี่ร้อยเพชรอะนะได้เศษฟรีแล้วแถมยังได้ตัวอาจจะได้ฮาคุบะเทโบมาติด ไอ ดี ไปด้วยแล้วมันน่าจะมีตัวอื่นๆที่อยู่ในตู้นี้ไปด้วยแต่ว่ามันเป็นการการันตีตัวที่อยู่หน้าตู้เห็นปะในรอบที่สองกับรอบที่ห้าครับมันเป็นการการันตีตัวอยู่หน้าตู้นะและแถมได้เศษด้วยอันเนี้ยบอกเลยว่าตู้เนี้ยถือว่าโอเคทำไมเพราะผมมองว่าหนึ่งฮาคุบะเล่นได้สองเทโบเล่นได้แม่งเล่นได้ทั้งคู่เลย ชัดเจนนะครับผมเลยบอกว่าไอ้ตู้เนี้ยถือว่าเป็นตู้ที่น่าสุ่มแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่คำตอบว่าคุณมีนิกะหรือยังเนี่ยผมก็ถามกลับเหมือนเดิมถ้ามี ตู้นี้ข้ามข้ามเลยครับแต่ถ้ายังไม่มีแปลว่าสุ่มได้ดังนั้นผมเลยบอกย้ำหลายรอบว่าอย่าสุ่มวันแรกถ้าใครสุ่ม day one คุณอาจจะพลาดเนี่ยสมมติถ้าตอนนี้คุณมีอยู่ สี่พัน เพชรใช่ไหมคุณก็เปิดตู้นี้ไปละตู้หนึ่งตู้โซโลละตู้สองตู้สามคือในส่วนของยามาโตะ ถูกปะอ่ะสมมุติเลย โซโลคุณเกลืออยู่สองอยู่ สามพันสองร้อย และไอ้ตู้นี้อยู่สี่ร้อยหมายความว่าขาดอีกสี่ร้อยเนี่ยอ่ะคุณเปิดไปเลยตู้ยามาโตะถ้าเปิดได้ยามาโตะก็คือได้แต่ถ้าไม่ได้ขั้นต่ำคุณก็ได้เป็นโซโลกับนิกะแน่นอนไงเพราะ สี่พัน เพชรมันได้บัตรดำรอบสอง และแถมคุณได้ตู้นี้ไปด้วยซึ่งไอ้ตู้นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกได้เศษมาละสองร้อยแถมยังได้ตัวหน้าตู้ที่เป็นเทโบหรือฮาคุบะเพื่อเอามาเล่นอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเจนป่ะมันแทนที่แบบคุณคือ สี่พัน อ่ะคุณได้สามเด้งอ่ะเด้งแรกคือนิกะเด้งสองคือโซโลเด้งสามคือตู้นี้นั่นแหละฮะแล้วก็ที่เหลือลองไปคำนวณดูแล้วกันผมบอกได้แค่คร่าวๆนะครับส่วนตู้นี้คิดว่ามาเมื่อไหร่นะฮะ ก็น่าจะมาไม่ศุกร์ก็วันคือมันมีสองวันอ่ะไม่วันพฤหัสก็วันจันทร์ประมาณนี้ประมาณนี้เฉลี่ยประมาณนี้หรือง่ายๆว่ามาภายในสัปดาห์หน้านั่นแหละผมเลยมองว่ามันน่าจะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสี่เพราะว่ามันยังไม่มาตอนนี้ส่วนไอ้ตู้แบบสีน้ำเงินเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมาวันพฤหัสศุกร์นี้นะครับและอยู่ถึงวันอาทิตย์ไอ้ตู้นี้เราข้ามกันอยู่ละส่วนตู้ฮาคุบะเนี่ยผมมองว่ามันน่ามันน่าจะอยู่ถึงประมาณสิบ สิบกว่าวันน่ะก็คือถึงตู้ดำบัตรหน้าได้เลยอ่ะ นั่นเองนะเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันรอให้มันมาก่อนแต่ที่เหลือคุณต้องไปคำนวณเองเด้อถือว่าเราถือว่าผมบอกแล้วนะครับ